แสดงละครเรื่องรักเกิดในตลาดสด ซึ่งจะมีอาต๋องนะคะ จะเป็นตัวเดินเรื่อง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในตลาดสดของพวกเรา แล้วก็จะมีอาจารย์คงเนี่ยจะเป็นตัว อคติกับอาต๋อง จะคอยขัดขวางคอยพูดทุกอย่างแบบว่า ขัดขวางทุกอย่างที่อาต๋องคิดอาต๋องคิดเริ่มจะทำนะคะ แล้วก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมได้เลยค่ะว่าผลสำเร็จของความสามัคคีหรือว่าการใฝ่รู้การอะไรที่ทั้งหมดนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเชิญชมค่ะ
โอ้รวยมาก สวัสดีลูกค้า ทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้นะคะ ดิฉันภูมิใจนำเสนอตลาด ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เจ๊หนุ่ยนะคะ ขายหมูค่ะ หมูสดๆนะคะ มีทั้งสามชั้นเนื้อแดงสันในสันนอก สะโพกก็มี ขาก็มี ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะมาแนะนำแผงร้านค้าในตลาดก่อนนะคะ แผงแรกที่เราจะพาไปชมนะคะ ขายอะไรคะแผงนี้
สวัสดีค่ะ ร้านกิมมวยนะคะ ขายปลาทูสดมหาชัยค่ะ ขายอยู่กับลูกสาวค่ะ
อากิมลังค่ะ
สวยไหมคะสวยเหมือนแม่ค่ะ
อารมณ์เหมือนนะคะขายปลาแล้วขายลูกสาวด้วยป่ะคะเนี่ย
ไม่ค่ะลูกสาวหวงค่ะ
น่ารักเนอะ
สวัสดีค่ะ เจแอนค่ะ ขายหอยสด
หอยสดจริงหรือเปล่า ทำไมค่ะ ไม่ไหวอ่ะกินไม่ดีเลยอ่ะ
เขาบอกว่าหายไป
แผงนี้นะคะขายอะไรคะ
สวัสดีครับต้องครับ ต้องขายผักสดๆ ผักปลอดสารพิษ
โอ้ ผักมาจากกินสดใส น่ารัก สุด เอานี่ขายอะไรกันเนี่ย
อาจารย์คงขายไข่
ไข่อะไรกันมันดำ
มา
อ๋อ ขายเยี่ยวม้านะอย่าเข้าใจผิด
อาจารย์ห้อยอะไรอะคะอาจารย์
ประหลัดขีก ประหลัดขีก
น้องสวยโชว์ตัวนิดนึงน้องใหม่นะคะเพิ่งมา
ขายอ่าง
ตลาดนี้
สวัสดีค่ะ เจ๊จุ๋มค่ะ ขายผลไม้โดยเฉพาะเงาะค่ะ หวานหวานแล้วก็ร่อนด้วยค่ะ
น่ารักน้องเขาขี้อายหน้าดำนะเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็สวยนะคะขายอะไรคะเนี่ยแนะนำนิดนึง
ดีค่ะวันนี้มาขายดอกไม้สวยๆสดๆจากปากคลองตลาดจ้า
หน้าตาเข้ากันเลยเนาะขายดอกไม้แต่ต้องรีบซื้อนะแม่ค้าคนนี้มาที่ละแค่2 วัน ก็วันโกนกับวันพระ แค่นั้นดอกไม้อะ เดี๋ยวนะคะยังไม่จบ
หลบหลบ
สองคนนี้มาทำอะไรทำอะไรคะ
แรงงาน
ครับ
โอ้ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นพระ สุดหล่อ สุดหล่อของท่านนี้นะคะทำอะไร
สวัสดีครับ อันนี้เป็นลูกค้าครับ
โอ้ มาซื้อของมาซื้อของสมมุติว่าเยอะนะคะ 2,000 คน
ณ ตลาด Luckystar มาร์เก็ต ขณะที่ต๋องนั่งขายผักอยู่ที่แผง นายและโจอี้เข็นผักเข้ามา ต๋องเห็นจึงตะโกนเรียกทั้งคู่
เอาไปไหน มานี่มานี่ก่อนมานี่ ต้องมีข้าวนี้ก็ต้องมีข้าวนี้นี่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนี่ไปเรียน ไปเรียนหนังสือเรียนกศน ไปสมัครเรียน นี่เอาไปแต่งตัวนะ
เลยควายจับหอย
ไปเป็นหนังสือ หนังสือนี่หนังสือนี่นะถุยหนังสือ พอไปเรียนจบปุ๊บให้มาสมัครงานที่ Luckystar เงินเดือนดี มีความรู้ด้วย นี่จะได้มีเงินส่งให้พ่อให้แม่เยอะ เข้าใจมากนะ
ครับครับ
ทันใดนั้นอาจารย์ธงพูดว่า
เฮ้ยไอ้เย็ดไป
เรียนอะไรนะ ข้าว่าพวกเองอะทำได้อย่างพวกเองอะเห็นผักไปวันๆอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วไร้สาระเชื่ออะไรสองมันมาก
ขอบคุณมากพี่ตองถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนายจะรีบสมัคร
ตามสบาย
เดี๋ยวสมัครงานลักกี้เดี๋ยวจะได้มีเงินมีทองแล้วก็จะได้ไม่กระทบแขกไทยแล้วพี่ตองพี่ตองไปก่อนพี่ตองสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ไปสมัครละเดี๋ยวจะปิดสก่อน
ครับครับครับพี่ตอง ครับเจ๊สวัสดีครับ
<laughs>
ใครเห็นใคร
หลังจากนั้นต๋องได้นั่งคิดและมองไปรอบๆตลาด ทำอย่างไรดีตลาดเราจึงมีคนเข้ามามากมาย จึงหันไปคุยกับแผงหอยว่า
ตลาดเราทำไมไม่มีคนเข้ามาซื้อของเลย นี่ไปอยู่ตลาดอื่นหมดละมั้ง ต้องว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่เนี่ยหอยฉันนะเหลือทิ้งทุกเกณฑ์เลยต้นทุนทั้งนั้นเลย
พื้นก็สกปรกเฉอะแฉะไม่เป็นระเบียบเลย
เหมือนกันเลยดูหมูฉันเนี่ยเหลือเป็นเข่งกินเองก็จะเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ย
จากนั้นทุกคนในตลาดก็คุยและเห็นด้วยว่าคนน้อยตลาดก็สกปรกแล้วจู่ๆก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่า
ช้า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  เลยเละบาเซลอน เองเนี่ยไร้สาระเกินไปแล้วพวกเนี้ยมันสิ้นเดือนอยู่ ลูกค้า คนก็หมดแล้วล่ะ
ใช่เมื่อวานเห็นเมื่อไหร่วะ
มียิ้มเลย
ไปทำอะไรวุ่นวายตลอด
มามาอย่าไปว่าตองเลยที่อาตองคิดมันก็ถูกแล้วนะทุกวันนี้ตลาดเราอ่ะมีคนเดินแค่20 กว่าคนเองมาใจเย็นเลย หมดแล้วใจเย็นมาใจเย็นนะ
กินหวยเลยตาเลย
พื้นบรรยากาศก็ดูสกปรกเลอะเทอะเราจะทำยังไงกันดีละต๋อง
เอาอย่างนี้แล้วกันต้องมีความคิดมีไอเดียใหม่ตลาดมันต้องคู่กับความสะอาด แล้วเราคู่ความสามัคคีด้วย เริ่มจากแผงของเราก่อนแผงของทุกคนต้องเขาจะทำแผงของต้อง แล้วก็ทุกคนก็ทำแผงของตัวเองพอทำแผงทำความสะอาดแผงเสร็จแล้ว ที่เหลือเราจะทำความสะอาดตลาดสดให้หมดเลยตลาดสดมาร์เก็ตที่สตาร์ของเรา
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราลงมือเลยดีกว่าพวกเราก็ช่วยกันจัดแผงตัวเองก่อนนะจะได้เป็นระเบียบเวลาคุณลูกค้าเนี่ยมาซื้อของเราก็จะได้เลือกง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่ราคาเราก็ต้องปรับให้ถูกลงกว่านี้หน่อยนึงนะเพราะว่าตลาดอื่นน่ะมันจะขายถูกกว่าเรานะ ว่าไหม
ใช่ แผงนึงของเขาถูกกว่าแผงของเราเยอะแหละ
อันนี้เดี๋ยวต้องจะทำใบปลิว มาจาก หลานเล็กมันเราก็ช่วยกันแก้
อาจารย์คงตะโกนว่า
ช้าช้าช้าพวกเองก็ปาไปโดนกันแล้วแหละ
ตลอดเลยอาจารย์คงก็ไม่ชอบขัดจริงๆเลยเนี่ยไม่ช่วยกันพัฒนาเลย
ใช่ข้าก็ไม่เคยอาจารย์คงอย่างนี้ ทำไมอะต้องนี่วุ่นวายเสียเวลาทำความสะอาดเสียเวลาทำมาหากินเนี่ย
มาม่า มาม่า ทุกวันนี้เราก็ปัดแมลงวันอยู่แล้ว แล้วก็เอาเวลาปัดแมลงวันของเราเนี่ยไปทำความสะอาดเนี่ยมาม่านะ
มันก็อย่างนี้แหละทุกทีเลย ไม่เอาคนละมือนะ อาต๋องเขาก็ ร่วมมือก็ได้ล่ะ ยังไงเขาก็จะไม่ขัดขวางความรักของเธอก็แล้วกัน
จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันปรับปรุงตลาด
ช่วยกันดูแล ช่วยกันดูแล
หลังจากนั้นผู้คนก็เข้ามาตลาดมากขึ้นและขายดีกันทุกแผงยกเว้นแผงไข่ของอาจารย์คงเพราะราคาแพงเปลือกไข่ก็สกปรก
โอ้โห ลุงทำไมขายไข่แพงงั้นเนี่ยดูนี่ดำก็ดำสกปรกอีกต่างหากอย่างนี้ฉันไม่ซื้อละไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
แล้ว ไอ้นี่ไม่ซื้อแล้วยังจะตีอีกเดี๋ยวก็ทำไมไข่เข้าท้องซะเนี่ย
หลังจากนั้นอาจารย์คงนั่งคิด และมองแผงคนอื่นที่ขายดีจนเปลี่ยนความคิดใหม่เลิกอคติกับต๋อง ทำความสะอาดแผงตัวเองปรับราคาไข่ให้ถูกลง หลังจากนั้นลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาซื้อไข่แกมากขึ้นอาจารย์คงคิดได้จึงอยากพูดขอโทษต๋อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดพี่ข้าขอโทษเองละกันว่ะที่ข้าอคติกับเองไปหน่อยข้าต่อไปข้าจะปรับปรุงอย่างพวกที่เองว่ากันละกันข้าขอโทษจริงๆว่ะ
ได้ครับอาจารย์คงไม่เป็นไรหรอกแค่อาจารย์คงเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแปลงแค่ของเองทำไมแล้วแค่นี้ต้องก็ดีใจแล้ว
ขอบใจเองมากมากโอเค
แล้วตลาด Luckystar มาร์เก็ตก็ขายดีดูสะอาดราคาไม่แพงมีลูกค้ามากมาย
ไปเลย
และแล้วพ่อค้าแม่ค้าและคนในตลาดมีแต่รอยยิ้มและมีความสุขแต่เรื่องเหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้
อ้าวไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ทางด้านพี่นายและโจอี้ก็ได้เรียนจบกศน.มีงานทำที่บริษัทจิตสดใส แล้วก็ยังทำงานพาร์ทไทม์เข็นผักกับอยู่กับต๋องเหมือนเดิม ทางด้านต๋องกับแม่ กิมลัง ก็ได้มีแปลงผักปลอดสารพิษและได้แต่งงานกัน ส่วนคนอื่นๆก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นกิจการใหญ่โตขึ้น ที่ขาดเสียไม่ได้ก็อาจารย์คงที่ไม่เคยฟังใครแต่สุดท้ายก็ เชื่อกับต๋องแล้วก็ได้มีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ที่ใหญ่โต
ซาลาเฮ
นี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับ